ญาณนะครับก็จะได้ปล่อยป้าย พระสงฆ์ก็จะได้ลั่นฆ้องกองระฆังนะครับ เพื่อเป็นสันทสัญญาณในการถวายและฉลองหอระฆังนะครับพระสงฆ์ทั้งนั้นก็จะได้เมตตาเจริญชัยมงคลคาถานะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล ขอเรียนเชิญท่านที่ได้รับลูกโป่งนะครับเชิญยังปีกซ้ายและขวาของหอระฆังได้เลยนะครับเมื่อพร้อมแล้วจะได้ปล่อยพร้อมกันนะครับก็จะเกิดภาพสวยงามนะครับแล้วก็ความสมบูรณ์ของพิธีการนะครับเพื่อที่จะได้เก็บภาพเก็บวิดีโอไว้นะครับเพื่อให้ อนุชนคนรุ่นหลังลูกหลานของเรานะครับได้อนุโมทนาตามหลังของเรานะครับว่า วันนี้นะครับวันที่ สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับได้ร่วมกันถวายหอระฆังไว้ในบวรพุทธศาสนาที่วัดหนองปรือไม้แก้วแห่งนี้นะครับเมื่อเราเห็นรูปเห็นวิดีโอยามใดนะครับเราก็จะได้เกิดความปิติใจนะครับอนุโมทนาในทุกๆครั้งนะครับบุญกุศลก็จะเกิดในทุกๆครั้งนะครับ